ไปคุยกับลากมะม่วง
วิวิ โหไข่เจียวปูมาเดี๋ยวก่อน ไข่นี้ไม่ใช่ไข่ธรรมดา เพราะเราไปขโมยมาจากแม่ไก่อารมณ์ดี วันนี้เราจะมาจัดโต๊ะจีนเลี้ยงขอบคุณแม่ไก่กัน
ถึงโรงไฟฟ้าหนองแซงแล้ว
ที่นี่มันจะมีไก่อะอีฟ
เดี๋ยวสิ ก่อนที่จะเชิญแม่ไก่มาเราก็ต้องเตรียมงานก่อน
แกฉันอิจฉาแม่ไก่ที่นี่มากอะมีพื้นที่สีเขียวเยอะสุดๆไม่น่าแม่ไก่และอารมณ์ดีออกไข่อร่อย ทางกัฟสร้างที่นี่เป็นแปลงนาสาธิตนะแกเรียนรู้ธรรมชาตินอกห้องเรียน ดูสิดูสิวันนี้มีน้องๆมาเรียนด้วย วันนี้น้องๆได้เรียนรู้การเกษตรอินทรีย์แบบยั่งยืนอย่างผักที่เนี่ยปลอดสารหวานอร่อย เอามาทำเมนูได้เยอะมาก
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
งานใหญ่แน่ๆวิ เพราะวันนี้เราเชิญแม่ไก่มาทั้งหมู่บ้านเลย วันนี้นะคะ เราพาแม่ไก่ขึ้นรถทัวร์ขบวนมนุษย์พาแม่ไก่ชมประเพณีโดยชาวเราอะนะคะทำกันเอง ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้าว ฟาดข้าวทำปุ๋ยไส้เดือน เก็บผักปลอดสาร น้องๆโชว์ลีลาทำอาหารสุขภาพให้ท่านไก่ได้ดู ไม่ได้กิน <laughs> เพราะเรากินเองอร่อยมาก จบทัวร์เราก็จะปล่อยให้แม่ไก่พักผ่อนตามอัธยาศัย เพราะเราจะแอบไปเตรียมโต๊ะจีนเซอร์ไพรส์แม่ไก่กัน ติ่มซำแหนแดงไส้หยวกกล้วยโอ้เรื่องดีขนาดนี้ต้องอารมณ์ดีแล้วล่ะ ระหว่างที่แม่ไก่กำลังเพลิดเพลินกับแหนแดงไส้หยวกกล้วยนั้น เราจะแอบไปขโมยไข่กัน
ขอนะ ฟองเดียว ขอฟองเดียว ฟองเดียวเอง ขอฟองเดียว ขอฟองเดียว
ไปคุยกับลากมะม่วง
ใครอยากมาเจอแม่ไก่ก็มาแวะทักทายกันได้ที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรและแปลงนาสาธิตโรงไฟฟ้าหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะจ๊ะ